เป็นวัดดังในสุพรรณนะคะ
ท่านได้รับ
ก็จะมีจุด CMC นะคะ เป็นไม้ CMC ใหญ่แบบนี้เลยนะ
ทุกประการ
เนี่ยค่ะ จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ เป็นต้นซากุระค่ะ ต้นซากุระปลอม เป็นอ๋อชื่อรู้ชื่อวัดและเป็นวัดพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหลวงพ่ออู่ทองนะคะ ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดที่แบบมาทำบุญกับหลวงพ่อที่เป็นพระจริงๆ ส่วนอันนี้เป็น องค์ที่แกะสลักหินขนาดใหญ่นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นเหมือน ระเบิดหินนะ ระเบิดหิน เนี่ยนะคะ จะเป็นจุดที่ให้เราเคาะระฆังนะ จุดท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นจุดที่เราไหว้พระค่ะ
ขอบใจนะครับขอบใจ
ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายไปจากด้านล่างนะคะอันนี้คือเราอยู่จุดสูงสุด
กับ เบอร์ดี้ นะเบอร์ดี้แบล็กนะครับ ก็พาให้
ด้านล่างก็จะเป็นฝั่งจุดขายของนะคะ
เสียงใสตาสว่าง
นี่เลย จะมีรถรับส่ง
ก็
มาคอยรับส่งผู้โดยสารนะคะ
วันนี้ก็ อดไม่ได้เนาะ ซื้อบ้างก็
สวยมากนะสถานที่จริงสวยมาก
เอามาให้ บ้างนะก็